สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมช่องลูกชาวนา ชาแนลนะครับ มื้อนี้ลูกชาวนาสิพาพี่น้องมาเบิงสวนมันครับพี่น้อง เบิงสวนมันครับ หลังจากที่คลิปก่อนๆนั้นลูกชาวนาได้พาพี่น้องได้ไปเบิงไฮ่เบิงนากันแล้วนะครับ ไปเบิงนาเขาครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิงสวนมันครับพี่น้อง จะเข้าไปเบิงกันเลยครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ สวนมันครับ สวนมันที่ว่าคลิปที่เก็บเห็ดนะครับ ที่ว่าลูกชาวนาได้แพนกล่องมาให้เบิ่งนะครับ มันหนาแรงใบมันก็สิกูดกูดแน่เด้อครับ พี่น้อง ต้นงามก็งามครับ ต้นกูดก็กูด เห็นไหมครับพี่น้อง มีต้นกล้วยน้ำเด้อครับไปครับเดี๋ยวลูกชาวนาสิพายางไปเบิ่งครับ พอเราสิปลูกผักสวนครัวอยู่น้ำเด้อครับ อยู่เทิงเทิงโน่นเนาะครับ พี่น้องเดี๋ยวลูกชาวนาสิพายางไปเบิ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับต้นมันครับกำลังท่วมหัวเลยครับ อือ นี่ครับพี่น้อง ผักสวนครัวครับ พอมาปลูกไว้ครับ นี่บักฮุ่งครับ พี่น้องบักฮุ่ง หรือภาษากลางเอิ่นมะละกอนะครับ เห็นไหมครับ มันอาจสิมืดแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ดกแห้งครับพี่น้อง อันนี้ก็ สิเป็น ใบกะเพรานะครับ พี่น้อง หรือภาษาบ้านเฮาก็เอิ่นผักอีตูไทยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ต้นบักม่วงครับ เราสิพามาเบิ่งหมองนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ แป้งนี้ ก้อนหน้านี้พอเราจะปลูกต้นหอมผักชีนะครับ แต่ ไอ้นี่บ่ได้ปลูกแล้วครับถอนออกแล้วครับ ตอนนี้มีแต่หญ้าครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ซื้อเม็ดมาให้เราปลูกใหม่ครับ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ พริกสวนครับ นี่ครับ อันนี้ก็ต้นมังคุดนะครับ พี่น้อง เอามาปลูกหลายเทื่อแล้วเด้ครับ จังว่าล่ะครับ พี่น้อง ดินบ้านเฮาบ่คือดินอันบ้านเพิ่นเนาะครับ มัน ความอุดมสมบูรณ์มันบ่คือกันครับ เบิ่งใบมันครับพี่น้อง นี่ครับ บักฮุ่งกำลังออกดอกเลยครับ ไปครับเดี๋ยวลูกชาวนาสิพาย่างไปเบิ่งหมองอีกหมองนึงครับพี่น้องเบิ่งครับบักพริกครับ กีกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับพี่น้อง คือสีแสบจิ้มน้ำกะปิครับ อันนี้ก็ ต้นมันตายแล้วครับต้นมันโคนบางทีแล้วมันก็ยังมีหน่วยอยู่ครับ ออกฮอทดอก ปะครับเดี๋ยวลูกชาวนาสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็ต้นไผ่นะครับพี่น้อง พอแล้วเอามาปลูกไว้ครับ สูงท่วมหัวแล้วครับ นี่แหละครับนี่ก็เป็นบริเวณรอบๆสวนมันนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับ ขึ้นซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ต้นผลไม้ ก็สิบ่ได้กินหน่วยหรอกครับ นี่ครับบักเขือครับ ได้เอาไปซุปหลายเทื่อแล้วได้ครับเคยกินบ่ครับ ซุปบักเขือครับ นี่ครับหน่วยมันครับ อันนี้ก็ต้นมะเขือครับ อันนี้ก็ เป็นตะไคร่นะครับก็ตะไคร่ครับ มีเบิดซุอย่างครับผักสวนครัวครับ บ่มีแต่เนื้อหมูกับเนื้องัวครับพี่น้องเนื้อไก่ก็มีไก่ก็มีนะครับพี่น้อง ไก่น้องเขยเราเลี้ยงไว้ครับไก่บ้านครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆสวนมันครับ อันนี้ก็ต้นกล้วยนะครับ อันนี้พี่น้องยังจำกันได้บ่ครับ ปลาปลาสักครับที่ว่าแม่เขามาเก็บเห็ดนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นญาติๆกันนี่แหละครับ นะครับพี่น้องลูกชาวนาสิพาไปเบิ่งไก่ครับ นี่ครับ ตะไคร้ครับ เครื่องต้มยำมีพร้อมครับพี่น้อง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องพอดี รถสิบล้อเขามาแล่นลูกลังครับพี่น้องแล้วก็อยู่ข้างข้างกันนี่ก็ พ่อใหญ่เราตัดไม้ครับใส่เลื่อยเครื่องครับ จังใดถ้ารบกวนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับพี่น้อง เนี่ยครับคอกไก่ครับ คอกไก่น้องเขยครับ เราเลี้ยงไก่ไว้ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้อง กุ๊ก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  นี่ครับพี่น้อง ได้กินไข่แล้วเด้ครับพี่น้อง ได้กินไข่ได้ขายแล้วก็มีครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไข่ครับว่ามีไข่บ่ นี่ครับพี่น้องไข่ครับไข่ เห็นบ่ครับ ฝั่งนั้นก็เป็นอีก ล็อกหนึ่งนะครับพี่น้องไปครับเดี๋ยวลูกชาวนาสิพาไปเบิ่งครับ อันนี้ก็ไก่หน่อยครับลูกไก่หน่อย ไปครับ นี่ครับ นี่กับบรรยากาศหลังบ้านหลังบ้านน้องสาวด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่เห็นเห็นบ่ครับ เห็นลูกไก่บ่ครับ หุ่นครับ ซุ่มออกมาหุ่นกับออกมาแลนเล่นอยู่หุ่นครับ อยู่สวนมันหุ่นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ขันอยู่หุ่นครับ หุ่นครับ ครับ อืมลูกชาวนาคือจังเห็นหัวมันโผล่อยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหัวมันครับ มันโผล่ขึ้นมาจากดินครับ นี่ครับพี่น้อง หัวมันก็ จะยังขุดยังบ่ทันได้ดอกครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ครับพี่น้องเป็นยังไงกันแน่นอครับพี่น้องหลังจากได้รับชมคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ถืกใจกันแน่บ่นอครับ ขาดตกบกพร่องมองได้กะตีชมกันเข้ามาได้เด้อครับพี่น้อง ลูกชาวนากับพึ่งได้ฮัดเฮ็ดนี่แหละครับยังว่าบ่ค่อยเก่งปานใดครับ ตีชมกันมาได้นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องชีวิตลูกชาวนาครับบ่มีหยังหลายครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ให้ลูกชาวนาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับพี่น้อง ให้ลูกชาวนาได้เฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ